สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการอัปเดตความคิดเห็นของเฟดในแต่ละสาขานะคะทำให้ตลาดอาจจะค่อนข้างผันผวนแล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมีมุมมองที่น่าสนใจมาฝากกันไปเจาะลึกกันที่เศรษฐกิจประเทศแรกนะคะที่ถือได้ว่าในระยะเวลา
ค่ะ
ห้า ปีต่อจากนี้เป็นเศรษฐกิจที่จะช่วยประคับประคองเศรษฐกิจโลกนั่นก็คือทิศทางของเศรษฐกิจจีนแหละค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการรายงานตัวเลข จี ดี พี ที่มากกว่าที่คาดหมายเอาไว้นะคะทำให้ทางด้านของสถาบันการเงินต่างประเทศมีการอัพนะคะอัพเป้า จี ดี พี ของจีนในปีนี้เพิ่มสูงขึ้นค่ะ โดยตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งของจีนที่ประกาศออกมาล่าสุดนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขยายตัวได้มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ ทำให้สถาบันการเงินต่างๆนั้นมีการปรับเพิ่มประมาณการค่ะ โดยทางด้านของ เจ พี Morgan เองค่ะ ได้มีการเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สู่ระดับ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากที่เคยคาดการณ์นะคะ ที่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ โดยให้เหตุผลว่าตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสที่หนึ่งนั้นบ่งชี้ถึงโอกาสการขยายตัวที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต และยังมีโอกาสรับอานิสงส์จากการบริโภคและบริการที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางที่ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งในขณะที่ซิตี้เองค่ะ ปรับเพิ่มนะคะ ประมาณการจากเดิมที่เคยคาดการเอาไว้ที่ ห้าจุดเจ็ด ก็ขยับขึ้นเป็น หกจุดหนึ่ง โดยระบุบอกว่าจีนเนี่ยฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งหลังผ่านพ้นช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดไป ทางด้านของ ยู บี เอส เองค่ะ มีการปรับเพิ่มประมาณการอันนี้ดูค่อนข้าง conservative นะคะ เดิมทีเนี่ยมองอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ตอนนี้ก็ขยับเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดเจ็ด ค่ะ โดยคาดหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งในด้านการบริโภค แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ต้องบอกว่าเศรษฐกิจจีนเขาเริ่มมีการฟื้นตัวกันแล้วด้วยนะคะ หลังจากมีการผ่อนคลายหรือว่าแม้แต่การยกเลิกการใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์นะคะ เลยทำให้ทิศทางของภาวะเศรษฐกิจจีนนั้น เริ่มมีทิศทางการเติบโตที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันมาดูกันที่ประเทศอื่นๆกันบ้างนะคะ ที่ในเรื่องของเงินเฟ้อยังคงต้องจับตากันด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างล่าสุดทางด้านของอังกฤษนะคะ มีการออกมาเปิดเผยในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมีนาคมปรับตัวเพิ่มขึ้น สอง หลักเลยนะคะ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังคงเอ่อเป็นเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ เพราะว่ายังคงต้องรับมือกับในเรื่องของราคาอาหาร แล้วก็พลังงานที่มีการปรับตัวสูงขึ้นหรือว่าราคาแพงนั่นเองค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติอังกฤษมีการรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคเดือนมีนาคม ปรับเพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของรอยเตอร์คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ เก้าจุด แปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภาคครัวเรือนยังคงต้องรับมือกับราคาอาหารและพลังงานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภาคครัวเรือนของอังกฤษยังคงต้องรับมือกับราคาอาหารและพลังงานที่ปรับเพิ่มขึ้น ในขณะที่คนงานในหลายภาคส่วนได้เปิดฉากการนัดหยุดงานครั้งใหญ่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากไม่พอใจเกี่ยวกับปัญหาด้านค่าจ้างและเงื่อนไขในการทำงาน ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนคาดการณ์ว่ามีโอกาส เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ธนาคารกลางอังกฤษจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
เงินเฟ้อที่สูงในระดับนี้นะคะ อาจจะทำให้ฟากฝั่งยุโรปแล้วก็อังกฤษนั้นขยับลดอัตราดอกเบี้ยได้ค่อนข้างยากละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ
ค่ะ
ในโซนของออสเตรเลียบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ ส่งสัญญาณระบุบอกว่าต้องมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะ หลังจากที่กังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย และแน่นอนว่าถ้าตรึงอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอนาคตได้เช่นเดียวกันละค่ะเป็นมุมมองนะคะที่มีการประเมินหลังจากที่คณะกรรมการธนาคารกลางออสเตรเลียหรือว่า อาร์ บี เอ ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากปรับขึ้นรวมกันกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมา ช่วงระยะเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะเข้ามาประเมินผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาแล้วค่ะนักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของสำนักข่าวบลูมเบิร์กคาดการณ์ว่าโอกาสที่เศรษฐกิจออสเตรเลียจะเข้าสู่ภาวะถดถอยนั้นลดลงนะคะ เดิมทีเนี่ยมองว่ามันมีโอกาสถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มุมมองดังกล่าวก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยในจำนวนนี้นักวิเคราะห์จาก เอ เอ็ม พี Capital Market Commonwealth Bank of Australia ประเมินว่าเศรษฐกิจออสเตรเลียจะได้รับอานิสงส์จากเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัว จีนเปิดประเทศ แล้วก็ทางด้านของธนาคารกลางระงับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะคะ พอมีการระงับการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคออสเตรเลีย ในเดือนเมษายนนี้ก็ขยับเพิ่มขึ้น สู่ระดับ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือขยับเพิ่มขึ้นมา เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในภาวะขาขึ้นค่ะ
ตอนนี้ต้องดูด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบจากดอกเบี้ยขาขึ้น รวมไปถึงในเรื่องของเงินเฟ้อที่บอกว่าอยากจะกดกันเนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกันด้วยหรือเปล่านะคะ ต้องเกิดความสมดุลกันระหว่างเศรษฐกิจกับอัตราดอกเบี้ยกันด้วยค่ะ มาดูกันอีกหนึ่งประเทศนะคะ อย่างทางด้านของเวียดนามกันบ้างค่ะเวียดนามมีการออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าเตรียมที่จะเดินหน้าโครงสร้างพื้นฐานกระตุ้นความต้องการเหล็ก หลังจากที่มีการประเมินนะคะ ว่าหลังจากนี้ในเรื่องของความต้องการของเหล็กนั้นน่าจะมีทิศทางที่เพิ่มมากขึ้น และในขณะเดียวกันเหล็กที่เป็นส่วนผสมนะคะ น่าจะได้รับความนิยมเช่นเดียวกันค่ะสำนักข่าวเวียดนามนิวส์นะคะ รายงานมุมมองของนายดันดันตวน รองประธานสมาคมเหล็กเวียดนาม เปิดเผยนะคะว่าอุตสาหกรรมเหล็กมีแนวโน้มฟื้นตัวจากอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากคาดว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามจะกระเตื้องขึ้นในอีกไตรมาสที่เหลือของปีนี้ค่ะ ประเมินว่าความต้องการเหล็กในประเทศจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมต่อคนภายในปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จากปัจจุบันที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อคน โดยความต้องการส่วนใหญ่เป็นโลหะผสมนะคะ หรือว่าเหล็กคุณภาพสูง และยังได้รับแรงหนุนจากการที่รัฐบาล พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อกอบกู้ภาคอสังหาริมทรัพย์ ที่มีปัญหาผิดนัดชำระหนี้ และโครงการหยุดชะงักตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ กระทบผู้พัฒนาและผู้ซื้อบ้าน ทำให้การใช้จ่ายด้านการก่อสร้างหดตัวลงอย่างรุนแรงซึ่งล่าสุดนะคะ สำนักข่าวซินหัวมีการรายงานว่ารัฐสภาเวียดนาม ได้อนุมัติแผนสนับสนุนเศรษฐกิจมูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านล้านดองเวียดนาม หรือว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้ในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงทางด่วนข้ามเวียดนาม สนามบินนานาชาติลองทานนอกนครโฮจิมินห์ และการลงทุนอื่นๆในโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์ รวมถึงท่าเรือด้วยค่ะ
ไปติดตามกันบ้างนะคะ เรื่องราวของตลาดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคสำคัญเลย แล้วก็เป็นสินค้าส่งออกสำคัญของไทยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือตลาดค้าข้าวนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะมีการประเมินสถานการณ์นะคะ ว่าในระยะเวลา สอง ทศวรรษหลังจากนี้ ทิศทางของตลาดข้าวเนี่ยอาจจะมีภาวะหดตัวละค่ะ โดยมีการให้เหตุผลเอาไว้อย่างนี้นะคะ โดยมีการเปิดเผยจากทางด้านของสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานว่าตั้งแต่จีนไปจนถึงสหรัฐแล้วก็สภาพยุโรปนะคะการผลิตข้าวเริ่มลดน้อยลง ส่งผลทำให้ราคาข้าวสำหรับประชาชนกว่า สามจุดห้า พันล้านคนทั่วโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นแบบเร่งตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่กินข้าวนะคะ หรือว่าบริโภคข้าวเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก นักวิเคราะห์จาก Fitch Solution ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี เอาไว้แบบนี้ค่ะตลาดข้าวมีโอกาสหดตัวมากที่สุดในรอบ สอง ทศวรรษในปีนี้ ภาวะขาดแคลนข้าวครั้งใหญ่ในครั้งนี้น่าจะกระทบต่อกลุ่มผู้นำข้าวรายใหญ่ ส่งผลทำให้ราคาข้าวมีแนวโน้มเคลื่อนไหวในระดับสูงต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า พร้อมคาดการณ์ว่าทั่วโลกจะเผชิญภาวะขาดแคลนข้าวนะคะ แปดจุดเจ็ด ล้านตันในปีนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นปี เป็นภาวะขาดแคลนทั่วโลกครั้งใหญ่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในช่วงนั้นเนี่ยขาดแคลนข้าวสูงถึง สิบแปดจุดหก ล้านตันเลยทีเดียวค่ะ
มาติดตามกันต่อนะคะ เวลาที่เราพูดถึงเมืองที่มีความร่ำรวยแน่นอนฮ่องกงจะต้องติดอันดับด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าอันดับของฮ่องกงนั้นจะปรับลดลงไป
ค่ะ
สิงคโปร์ขึ้นมาแซงที่กันแล้วด้วยค่ะ มีการเปิดเผยกันนะคะว่าเมืองฮ่องกงนั้นถูกจัดอันดับความร่ำรวย และที่สำคัญตอนนี้ความร่ำรวยของเขาลดลงกันด้วยนะคะ อันดับมีการลดลงมาแล้วก็ทำให้สิงคโปร์นั้นร่ำรวยแซงขึ้นมาค่ะ หนึ่งในที่ทำให้ปัจจัยฮ่องกงนะคะ ต้องพ่ายแพ้คู่แข่งอย่างสิงคโปร์ ก็คือในเรื่องของการที่จีนพยายามควบคุมฮ่องกงให้อยู่ในกำมืออย่างเหนียวแน่นนะคะ อาจจะเป็นการผลักดันให้กลุ่มผู้มีความมั่งคั่งและการลงทุนในบริษัทต่างๆ หลั่งไหลออกจากฮ่องกงค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะ ฮ่องกงอันดับความร่ำรวยนะคะ มีการล่นถอยลงไปตามหลังคู่แข่งอย่างสิงคโปร์ ในการจัดอันดับเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในโลก มาอยู่อันดับที่เจ็ด ตามหลังสิงคโปร์อยู่สองอันดับค่ะ จากที่เคยอยู่ในอันดับสี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวนเศรษฐีในฮ่องกงลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ หนึ่งแส สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย คน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยขณะที่สิงคโปร์นะคะ มีเศรษฐีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อย คน จากข้อมูลการจัดอันดับของ Henley and Partner นะคะ บริษัทผู้เชี่ยวชาญ ด้านการลงทุนเพื่อการย้ายฐานถิ่นระหว่างประเทศ ร่วมกับ New World Wealth นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทข้อมูลความมั่งคั่งระดับโลก เปิดเผยนะคะว่าการที่จีนพยายามควบคุมฮ่องกง อยู่ในกำมืออย่างเหนียวแน่น เป็นตัวผลักดันนะคะ ให้กลุ่มผู้มีความมั่งคั่งและการลงทุนจำนวนมากในบริษัทต่างๆ หลั่งไหลออกจากฮ่องกงไปยังศูนย์กลางทางการเงินอื่นๆ โดย สิบ อันดับเมืองรวยที่สุดในโลกประจำปีนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือนิวยอร์กซิตี้ค่ะ อันดับที่สองโตเกียว อันดับที่สามเบเอเรียนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ ลอนดอนค่ะ อันดับที่ห้าสิงคโปร์ อันดับที่หกลอสแองเจลิสนะคะ อันดับที่เจ็ดฮ่องกง แปดปักกิ่ง เก้าเซี่ยงไฮ้ และสิบซิดนีย์ค่ะ
อัปเดตมาฝากกันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวของบริษัทจดทะเบียนพร้อมกับการปรับลดพนักงานครั้งใหญ่ค่ะ ติดตามกันต่อได้ใน World Roundup และพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาหาหุ้นที่น่าสนใจในการที่จะลงทุนช่วงนี้กันค่ะ
Netflix ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งภาพยนตร์รายใหญ่ของสหรัฐ เปิดเผยกำไรไตรมาสหนึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ หรือ สองจุดแปดแปด ดอลลาร์ต่อหุ้น ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน หลังประกาศเลื่อนการบังคับใช้มาตรการห้ามแชร์รหัสบัญชีบริการสตรีมมิ่งออกไปเป็นไตรมาสสองปีนี้ เพื่อเสริมรายได้และความสามารถในการทำกำไรของบริษัท Amazon เริ่มปลดพนักงานบางส่วนในแผนกโฆษณาแล้ว ตามแผนควบคุมต้นทุนธุรกิจของนายแอนดี้ เจสซี่ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที่วางแผนปลดกว่า เก้าพัน ตำแหน่ง เพิ่มจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งที่ประกาศไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และเดือนมกราคมปีนี้ มุ่งเป้าพนักงานฝ่ายค้าปลีก อุปกรณ์ สรรหาบุคลากรและทรัพยากรมนุษย์ ด้านบลูมเบิร์กเผยข่าววงใน แผนปลดพนักงานหลายพันคนของ Walt Disney จะเริ่มต้นในสัปดาห์หน้า ซึ่งรวมถึงการปลดพนักงานในธุรกิจทีวี ภาพยนตร์ สวนสนุกและธุรกิจทั่วไป พนักงานที่ถูกปลดจะได้รับหนังสือแจ้งเตือนอย่างเร็วที่สุดในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ Fox Corp และ Fox News สื่อมวลชนรายใหญ่จากสหรัฐตัดสินใจยุติคดีความหมิ่นประมาทบริษัท Dominion Voting System ด้วยการยอมจ่ายเงินชดเชยใช้ค่าเสียหาย เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ หลังก่อนหน้านี้กล่าวหาว่าเครื่องมือนับคะแนนเลือกตั้งของ Dominion ถูกใช้ในการโกงเลือกตั้ง จนนายโดนัลด์ทรัมป์พ่ายศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Hikvision ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดของจีน ปฏิเสธไม่ได้ปลอมแปลงผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในการสอดแนมข้อมูลให้จีน ในการขายให้กับรัฐบาลสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย หลังก่อนหน้านี้ทางการสหรัฐได้สั่งแบนผลิตภัณฑ์ของ Hikvision จากห่วงโซ่อุปทานของรัฐบาล อ้างความกังวลด้านความมั่นคงของชาติ
ในช่วงนี้นะคะเราอาจจะติดตามการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนช่วงไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเจาะกันค่ะว่ากลุ่มอุตสาหกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการเดินทางหรือว่าแม้แต่กลุ่มค้าปลีก
ค่ะ
กลุ่มไหนนะคะที่จะหรือว่าแม้แต่ตัวไหนที่จะมีความโดดเด่นผลประกอบการดีในช่วงไตรมาสแรกที่นักลงทุนจะเข้ามาเก็บเข้าพอร์ตได้วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ ทีนี้ไปที่กลุ่มอื่นๆกันบ้างดีกว่านะคะ กลุ่มอื่นๆในไตรมาสที่หนึ่งนี้เนี่ยนะคะ เรามีความคาดหวังหรือคาดหมายเกี่ยวกับกำไรของเขาเอาไว้ยังไงบ้าง ขอไฮไลท์เป็นกลุ่มที่เด่นๆนะคะ
อ่าโอเคกลุ่มที่เด่นๆที่เรามองว่าน่าจะเห็นชัดๆเลยว่าเห็นภาพการฟื้นตัวแน่ๆนะคะ
ค่ะ
ก็อิงไปตามเรื่องของการฟื้นตัวของประเทศเราแล้วกันนะคะ ในเรื่องของภาพของการท่องเที่ยว เรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์และเห็นภาพการฟื้นตัวที่ชัดๆเลยก็คือพวก transportation ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศหรือว่าทางเรือนะคะ ก็จะเห็นภาพการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี ยกตัวอย่างเช่นตัวหนึ่งในในกลุ่ม เอ่อ transportation ขนส่งทางบกนะคะ ก็คือตัว บี อี เอ็ม นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามองเห็นภาพสัญญาณของการฟื้นเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ในแง่ของการเติบโตของผลกำไรในไตรมาสแรกนะคะ อย่างตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณการใช้ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนหรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นใกล้เคียงมากๆ หรือในบางส่วนเนี่ยเกินไปในส่วนของช่วงก่อนโควิดแล้วด้วยนะคะ อย่างทางด่วนเนี่ยก็ขยับกลับขึ้นมาได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนโควิดแล้วนะคะ ส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าเกินไปแล้ว ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะว่ามีการเปิดรถไฟฟ้าเต็มเส้นทางด้วยนะคะ มันก็เลยเห็น traffic อ่ะ การใช้อ่ะมันเพิ่มขึ้นชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลในเชิงบวกต่อผลกำไรอ่ะนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยอย่าง บี เอ็ม เนี่ยก็จะมีเรื่องของบริษัทลูกๆด้วยนะคะ ที่ค่อนข้างไปในทางเชิงบวก มีการบันทึกตัวปันผลเข้ามานะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อย่างตัวลูกที่เขาถืออยู่ไม่ว่าจะเป็น ที ที ดับเบิลยู นะคะ หรือว่า ซี เค พี เนี่ยก็ contribute ปันผลกลับเข้ามาให้เนี่ยในระดับ สามร้อย กว่าล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่เรา expect ว่าเราจะเห็นผลประกอบการที่น่าประทับใจในไตรมาสที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ อ่า ในกลุ่มท่องเที่ยวไปแล้ว transportation ไปแล้วมีตัวไหนบ้าง
Transportation จริงๆท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ท่องเที่ยวทางอากาศนะคะ อย่าง อย่างตัวสนามบินอ่ายกตัวอย่างเช่นตัว เอ โอ ที อะนะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ที่น่าจะได้อานิสงส์ในเชิงบวกนะคะ ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็จะเห็นการเติบโตของตัวผลประกอบการนะคะ ซึ่งของ เอ โอ ที เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่สอง เพราะว่าจะปิดงบไม่ตรงนะคะ ก็จะเป็นไตรมาสที่สองปีหกหกนะคะ ที่ประกาศออกมาในรอบนี้เนี่ยมองเห็นภาพของการเติบโตเนี่ยหลักแบบร้อย ร้อยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็คาดการณ์ว่าระดับ Q on Q เนี่ยน่าจะเห็นประมาณสักสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ มีผู้เข้ามาใช้บริการเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นทีเดียวนะคะ แล้วก็เที่ยวบินที่เข้ามาก็ ฟื้นตัวขึ้นเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ในช่วงความคาดหวัง growth ต่อไปในอนาคตก็คือ second half ของปีนี้เนี่ยน่าจะดีกว่า first half ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามองเห็นภาพของการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะคะ เอ่อ ซึ่งเมื่อต้นปีเราก็เฮกันไปรอบนึงแล้ว เพราะว่าจีนเปิดประเทศเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คงต้องค่อยๆแหละว่าเขาจะเข้ามาได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ถ้าดูในภาพรวมของเศรษฐกิจจีนเนี่ย จีนก็เห็นภาพของการ growth ออกมาได้ดีกว่าที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์กันนะคะ ก็มีการปรับประมาณการการฟื้นตัวของ จี ดี พี ของจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็มองว่าน่าจะเป็นอานิสงส์หนึ่งที่จะทำให้เกิดเรื่องของ spending เรื่องของเอ่อการออกมาท่องเที่ยวเนี่ยได้มากขึ้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ตัว เอ โอ ที นี่เคยวิ่งไปค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็มีการปรับพักฐานย่อลงมา ณ ราคาปัจจุบัน เจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า เรามองรูมหรือว่า อัพไซด์เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
อืมจริงๆราคาพื้นฐานของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด บาทนะคะ ก็ยังพอมีรูมในการที่จะวิ่งขยับขึ้นไปได้นะคะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าถ้ามองในเชิงพื้นฐานแล้วเนี่ยก็ยังมองมองมีรูมอยู่แล้วกันนะคะ ถ้า เจ็ดสิบแปด เทียบกับตอนนี้ที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า เนี่ยก็จะเหลือ upside อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ ในขณะที่ story ในการ growth ใน second half เรามองว่าน่าจะดีกว่านี้ ก็น่าจะเป็นผลในเชิงบวกด้วย story ในการ growth ก็มีสัญญาณทางด้านเทคนิคเองเนี่ยถ้าไปเปิดดูเนี่ยก็จะมองว่าตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นและในระยะสั้นในระดับ daily นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มเห็นการค่อยๆขยับฟื้นตัวขึ้นไปเรื่อยๆได้นะคะ
ค่ะ ขยับไปที่กลุ่มต่อไปค่ะ มองกลุ่มไหนไว้บ้างคะ
อืมตอนนี้เนี่ยนอกจากตัว Finance ตัว Bank ที่จะเป็นกลุ่มแรกที่ประกาศออกมานะคะ แล้วก็จะมี Commerce อีกอันหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะน่าจะค่อนข้างที่จะดีนะคะ อย่างที่บอกว่าเราก็เอ่อเริ่มเริ่มเห็นภาพของการ spending ที่มากขึ้นด้วยนโยบายต่างๆในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องของภาพการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวด้วย confidence นะคะ ของคนที่มีมากขึ้นในการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยสะท้อนออกมาในเรื่องของตัว เอ่อ consumer confidence ต่างๆ ตัวเลขต่างๆที่ประกาศออกมาเนี่ยก็เห็นการเอ่อขยับตัวเอ่อแข็งแรงขึ้นในเรื่องของความเชื่อมั่นในการบริโภคเนี่ยมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองค่อนข้างเป็นบวกนะคะ ตัวตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างสนใจในในกลุ่ม commerce แล้วก็เป็น top pick ของเรามาตลอดนะคะ ก็คือตัว ซี พี All นะคะ ที่เรามองว่าอืมการ traffic เรื่องของคนเข้ามาใช้เนี่ยมากขึ้นน่ะนะคะ เพราะว่าโอเคได้อานิสงส์บวกจากเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศ เรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ จีนเปิดประเทศเร็วกว่าคาดด้วย แล้วก็ยังมีประเด็นในเรื่องของ spending โดยเฉพาะยิ่งในช่วงของการเลือกตั้งเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องก็เรื่องของ เอ่อ spending การใช้จ่ายก็มีมากขึ้น แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของอากาศฤดูร้อนซึ่งร้อนมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นเห็นการเข้าไปใช้บริการตรงนี้เนี่ยมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ในขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยก็ขยับอยู่ในโซนที่น่าจะอยู่ในโซนล่างแล้วก็เพิ่งเบรกเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมานะคะ เราก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจถ้าเข้ามาตอนนี้ก็ถือว่าเอ่อเริ่มที่จะเพิ่งเบรกขึ้นมายังเป็นช่วงต้นๆทางอยู่นะคะ
ค่ะอย่างอันนี้คือตัวที่เรามองนะคะ อย่างทางด้านของ ซี พีโอ
ค่ะ
กับ ซี อาร์ ซี ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะนะคะ ก็จะได้ให้คุณผู้ชมมองโอกาสการขึ้นเอาไว้ยังไงบ้างคะสำหรับแต่ละตัวเอาตัว ซี พี โอ ก่อนละกันค่ะ
อย่าง ซี พี โอ เนี่ยนะคะเนี่ยขอดู ซี พี โอ เนี่ยจริงๆในพื้นฐานของเราเนี่ยมอง
ค่ะ
มองไปอยู่ถึงที่แถวแถวประมาณ เจ็ดสิบแปด บาทเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่า อัพไซด์เนี่ย <laughs> ก็เหลือค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกในช่วงก่อนหน้านี้นี่ตัวนี้ก็อาจจะดูขึ้นค่อนข้างน้อยนะคะ ก็ดูเป็นที่ชื่นชอบของนักวิเคราะห์ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยยังมี อัพไซด์เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองค่อนข้างน่าสนใจในการเอ่อเข้าไปเอ่อซื้อเก็งกำไรในช่วงนี้นะคะ แล้วก็การคาดการณ์ในเรื่องของผลประกอบการที่น่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ อัพไซด์ ถ้าสมมติว่าในระยะสั้นนะคะ เรามองแถวแถวเอ่อประมาณสัก หกสิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วก็ หกสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ ก็เป็น อัพไซด์ ถัดไปที่น่าสนใจในการลุ้นสำหรับตัว ซี พี โอ นะคะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะแน่นอนว่าตอนนี้ในเรื่องของการโจรกรรมหรือว่าแม้แต่มิจฉาชีพก็ยังคงมีข่าวให้เราได้ยินอย่างต่อเนื่องนะคะภาคสถาบันการเงินก็เลยต้องมีการอัปเดตรวมไปถึงในเรื่องของการยกระดับเพื่อรักษาความปลอดภัยของลูกค้ากันด้วยค่ะล่าสุดทางด้านของธนาคารกรุงเทพมีการออกมาเปิดเผยนะคะเตรียมยกระดับความปลอดภัยสำหรับลูกค้าค่ะเพิ่มในส่วนของการสแกนใบหน้ากันด้วยค่ะเตรียมที่จะมีการทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ธนาคารกรุงเทพนะคะประกาศเตรียมให้ลูกค้ายืนยันตัวตนด้วยใบหน้าหรือที่เรียกกันว่า Biometric ในการทำธุรกรรมการเงินผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ซึ่งจะเริ่มดีเดย์กันเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะลูกค้าจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านำบัตรประชาชนไปอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันและถ่ายรูปใบหน้าได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศพร้อมกันนี้นะคะธนาคารกรุงเทพจะยกระดับความปลอดภัยในการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันค่ะก็คือในเรื่องของการจำกัดการใช้งานแอปหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งท่านเท่านั้นการบล็อกการเข้าถึงแอปจากระยะไกล ลดวงเงินตั้งต้นสำหรับทำธุรกรรมโอนจ่ายเติมจาก สองแสน บาทต่อวัน เป็นเหลือ ห้าหมื่น บาทต่อวัน แต่ว่ากรณีนี้ลูกค้าสามารถปรับวงเงินส่วนตัวด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ เพิ่มการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าในการทำธุรกรรมผ่านโมบายแบงกิ้งเริ่มพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในธุรกรรมดังต่อไปนี้นะคะ ในรายการโอนเงินไปยังบุคคลอื่นผ่านเลขที่บัญชีพร้อมเพย์สแกน คิว อาร์ Code หรือเติมเงินพร้อมเพย์ G-Wallet ที่มียอดเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป รายการที่ทำให้ยอดสะสมต่อวันครบ สองแสน บาท การปรับเพิ่มวงเงินโอนจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
ถือเป็นการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยจากทางด้านของธนาคารกรุงเทพนะคะ เพื่อปกป้องเงินและก็ดูแลลูกค้าของธนาคารแหละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการวางแผนการลงทุนกันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ ทางด้านของบลจ.กรุงไทยแนะนำกองทุนค่ะ เป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยนะคะ ที่มีชื่อว่า เค ที เอส เอฟ หลังเศรษฐกิจไทยนั้นมีแนวโน้มของการฟื้นตัวที่ดีมากขึ้นค่ะบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนมองเห็นโอกาสการลงทุนในหุ้นไทย โดยประเมินว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวโน้มเศรษฐกิจฟื้นตัวได้ดีจากปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยขับเคลื่อนนั่นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว การบริโภคภายในประเทศ ซึ่งภาคบริการจะได้รับอานิสงส์ในด้านนี้จึงแนะนำการลงทุนในกองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นทุนปันผล ความเสี่ยงกองทุนระดับ หก เพื่อสร้างโอกาสการลงทุนให้กับนักลงทุน โดยแบ่งพอร์ตการลงทุนเป็น สอง แบบนะคะสำหรับกองทุนนี้ หนึ่ง คือพอร์ตลงทุนเป็นส่วนหลักหรือว่า Core Portfolio เน้นลงทุนในหุ้นที่มีความมั่นคง มีปัจจัยพื้นฐานดี มี valuation ที่เหมาะสม เพื่อสร้างผลตอบแทนจาก Capital Gain และเงินปันผลในระยะยาวสอง การจัดพอร์ตลงทุนเป็นส่วนเสริมหรือว่า Satellite Port ค่ะ เป็นการลงทุนตามธีมการลงทุนในช่วงเวลาเพื่อมุ่งหวังผลตอบแทนระยะสั้นถึงปานกลาง สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่บลจ.กรุงไทยแหละค่ะ
เป็นอีกหนึ่งช่องทางการลงทุนสำหรับนักลงทุนที่มองหาจังหวะระยะเวลาที่ตลาดหุ้นไทยอาจจะมีการปรับย่อลง แต่ว่าในอนาคตทิศทางหรือว่าแม้แต่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยน่าจะมีการปรับตัวที่ดีขึ้นได้ค่ะ
เป็นไปตามจังหวะภาวะของเศรษฐกิจด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ